ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเฉลยข้อสอบจริงนะคะ วิชาภาษาอังกฤษภาคกนะคะ ในการสอบครูผู้ช่วยรอบทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับโจทย์ในข้อนี้เขาบอกว่า his explanation was so dot that nobody had any further questions นะคะข้อนี้เขาบอกว่า explanation นะคะก็เป็นคำนามนั่นเองนะคะ ที่มันแปลว่าคำอธิบายนะคะเขาบอกว่าคำอธิบายของเขาเนี่ยมันทำไมนะคะ ซึ่งไม่มีใครเนี่ยก็คือไม่มีใครเนี่ยจะถามคำถามต่อเลยนะคะแสดงว่าคำอธิบายของเขามันเป็นยังไงนะคะ เรามาดูนะคะคำแปลในข้อแรกนะคะ A นะคะบอกว่า vague นะคะคำนี้นะคะแปลว่ากำกวมนะคะกำกวมนะคะ clear ก็คือชัดเจนนั่นเองนะคะ confusing นะคะคือสับสนนะคะและ choice ข้อสุดท้ายนะคะ temporary นะคะแปลว่าชั่วคราวอ่าเมื่อเราเห็นคำแปลและเรารู้ความหมายของคำศัพท์แล้วนะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้เลยว่า ข้อนี้นะคะก็จะต้องตอบนะคะ ข้อ B boy นั่นเองคือ clear นะคะ clear จนเราเนี่ยนะคะไม่มีใครที่จะถามคำถามเพิ่ม เพราะว่าคำอธิบายของเขามันชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ